ท่านแปมาแล้ว วันนี้พาชมบรรยากาศกรุงเทพมหานคร ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับพี่น้องไปกันเลย ท่านแปมากับบรรยากาศยามเช้าวันพระครับผม ขณะนี้บรรยากาศกรุงเทพมหานครประมาณนี้ ที่ ถนนแจ้งวัฒนะ บรรยากาศตอนนี้ยามเช้าครับบรรยากาศมีครึ้มฟ้าครึ้มฝน ตอนนี้ฝนตกมาทั้งคืนลินๆเช้ามาก็เริ่มหยุดแล้วไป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  ไปรถไปรถ ช่วงนี้รถติดครับช่วงเวลานี้ อยากจะพาดูบรรยากาศยามเช้าครับยามเช้า อยู่ที่ไหนเนี่ยพลัมคอนโดแจ้งวัฒนะ1ตอนนี้ Morning พี่ๆเพื่อนๆยามเช้าวันนี้ ตอนนี้ก็บางพื้นที่ก็ยังฝนตกลินๆอยู่ แต่ว่าทางนี้ก็ ผมว่ามันหยุดไปพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็มาใหม่ ตอนนี้มาที่พลัมคอนโดครับพลัมคอนโดเวลานี้ มารับ กาแฟ คาเฟ่อเมซอนพี่น้อง สงสัยทั้งวันทั้งคืนนะครับบรรยากาศแบบนี้โอ้โหมืดมืดเลยนะเดี๋ยวไม่มีแสงเลย8 โมงแล้วตอนนี้8 โมงกว่าแล้ว ข้างบนเมฆจะวิ่งไวมากเลยดู ดำตะมืดเลยพี่น้องเอ้ย ท่านเป็นรายงานที่ กรุงเทพมหานครแจ้งวัฒนะ1ครับผมช่วงนี้8 โมงก็เวลารถติดอยู่ ขอขอบคุณครับจากท่านแปร รายงาน บรรยากาศ ฝั่งโน้นเป็นอนุสาวรีย์บางเขน ผมว่าน่าจะมืดไปทุกที่ครับ เพราะมีพายุเข้า ข้างบนนะถ้ากล้องดีนะมันก็ จะเห็นเมฆลอยครับกล้องเรา มันไปไม่ถึงมันได้แค่นี้พี่น้องเอ้ย ฝั่งโน้นถนนแจ้งวัฒนะครับผมเนี่ยทางรถไฟยาวไปโน่นเลย อยู่ระหว่างการสร้างยังไม่เสร็จท่านแปร มาที่แถวนี้ พูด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  คอนโดพลัมคอนโดครับอยู่ข้างบน มืดไปหมดเลยครับพี่น้องเอ้ย โอ้โห ฝนเริ่มมาแล้วครับขอไปก่อนแล้วปุ๊นปุ๊น ไปรับกาแฟก่อนครับ บ๊ายบาย ที่นี่คอนโดพลัมคอนโดครับหลายอาคารมากเลยครับ ถ้าใครไม่เคยเข้านี่งงปึ๊ดเลยปุ๊นปุ๊น บ๊ายบาย